สวัสดีครับ พบกับดุ๊กนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผม วันนี้ดุ๊กจะพาสมาชิกชาว KNOW Name ทุกๆท่านมาพบกับ Toyota Ventury สองจุดเจ็ด G ครับผม Ventury เนี่ย เป็นรถตู้สั้นของ Toyota นะครับ เตี้ยแล้วก็สั้น เพราะฉะนั้นเขา ใช้งานในเมืองง่ายกว่าคอมพิวเตอร์เนาะก็หาที่จอดง่ายกว่า ขับง่ายกว่าขับสบายกว่า แล้วก็เจ้าเนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด ตามรหัสเขานะครับผม ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดู detail กันครับ คันนี้ก็สีขาว standard โรงงานทั้งคันเนาะ กระจกข้างครอบเป็นโครเมียมมานะฮะ ในส่วนของไฟหน้ากระจังหน้าก็เป็นโครเมียม มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ รถคันนี้มือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวก็สภาพเดิมๆ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์ สี่ สปีด ออโต้ เจ้านี่ยังเป็นรถแบบรถตู้ยุคเดิมอยู่เนาะ ก็คือเรานั่งบนเครื่อง ไม่ใช่เครื่องมาอยู่ข้างหน้านี่นะ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำปัดน้ำฝน น้ำเอาพักน้ำเฉยๆนะฮะ อ่ะ ด้านข้างก็จะเจอ วี วี ที ไอ นะครับ เป็นแบช ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ ไซส์ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า ถ้าขอบ สิบห้า แน่นอนครับ ยางถูก สบายๆ ยางที่ได้ไปเป็นยางปี สิบเก้า นะ ดอกก็ยังพอมีนะครับ ยังใช้ได้นะครับ หรือจะเอาไปแล้วไปเปลี่ยนก็ไม่ว่ากัน ประตูนะครับ ของเจ้าเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นรหัส G นะครับ เขาจะเป็นประตูดูดสองฟาก เปิดแล้วก็ งับนิดนึงเดี๋ยวเขาก็ดูดเข้าไปเอง ก็ไม่ต้องกระแทกประตูกันอีกต่อไป สบายๆนะครับ มาด้านท้าย นี่เราก็จะเจอ Badge Ventury นะครับ ของรหัส G เดี๋ยวเปิดดูกันสักหน่อย เป็นรถตู้ที่มี เอ บี เอส มาให้ด้วยนะ เบาะหลังเนี่ย เขายกขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ทั้งสองด้านเลย ทั้งซ้ายและขวา เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งจำนวนคนไม่ได้เต็ม สิบเอ็ด ที่นั่ง มันเก็บกระเป๋าเดินทางได้เต็มๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปใช้แร็กด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับผม ภายในก็จะตกแต่งด้วยหนังสีเทานะครับ กับพลาสติกสีดำ นะครับ ให้ดูก่อนก่อนที่จะขึ้นไปนั่งนะครับ เบาะหน้าก็ ปรับได้นะครับ ปรับเอนได้ มี ที่วางแขนอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งสตาร์ทกันดีกว่าร้อนแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้ามานั่งในรถกัน กุญแจก็จะเป็นแบบเสียบๆนะครับมา เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย อ่าไม่ต้องห่วงครับ เสียงเครื่องเบนซินเงียบ เดี๋ยวดูเปิดแอร์ก่อนนะ พวงมาลัยสี่ก้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้า ปัดน้ำฝน ก็คือปกติโตโยต้านะ ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะครับ กระจก อ่ากระจกเป็นกระจกบานคนขับเป็นออโต้นะครับ บานซ้ายปรับไฟฟ้าปกติ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ให้ดูรถคันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ณ วันที่ถ่าย นะฮะ ตรงหน้าปัดก็ คันนี้เน้นความเรียบง่ายนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ ดูแลง่ายๆ เกียร์สี่สปีดแบบสเต็ป จอดเกียร์ว่างได้ด้วย สบายใจได้ขวางคนอื่น ไม่โดนสรรเสริญบุพการีแน่นอนนะครับ เข็นได้นะฮะ แอร์ก็ manual ปกตินะครับ แต่ตรงนี้เป็นพัดลม สำหรับแอร์ด้านหลัง เครื่องเสียงเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นของซูเล็กทัสกีแล้วแหละนะ ช่องเก็บของ ก็ยาวๆกันไปนะครับ มีด้านล่างให้อีกด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กจุดบุหรี่เนาะ ที่ใส่เศษตังค์แล้วกัน เครื่องยนต์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเปิดขึ้นมาดู รูปลูกถ่ายไว้ให้แล้ว ตรง พนัก วางแขนตรงกลางเนี่ยมีทั้งช่องใส่แก้วน้ำที่วางของสารพัดสารเพ รุ่นนี้มันดีตรงที่ว่าเบาะคนนั่ง เอ้ยโทษครับ เบาะคนขับเนี่ยเบาะคู่หน้าเนี่ยมันปรับเอนได้หน่อย รถตู้บางบางรุ่นมันฟิกอะ เจ้านี่ก็จะนั่งสบาย คนขับก็สบายนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับ ว่าจะราชากันขนาดไหน กว้างใหญ่ขนาดไหนนะฮะ เข้าไปนั่งกันเบาะแถวสองกันก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ให้ดูประตูดูด ก็คือเลื่อนมาช้าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็งับเข้าไป จึ๊บ ฟืบ เห็นไหมฮะ เขาก็ดูดเข้าไปแล้ว ไม่ต้องกระแทก มันก็อำนวยความสะดวกได้ ตรงนี้มีที่นั่งเสริม ไว้วางเท้าก็ได้อะ มีที่ใส่แก้วน้ำ มีทีวีจอเดิมนะครับ แต่ข้างบนเป็นแอร์ราวนะฮะ สำหรับเบาะหลัง นะครับ มีช่องเก็บของด้านล่างนะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำตรงประตูข้าง ก็นั่งหลังเนี่ยสบายสุดๆนะครับนะเดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะ สภาพเบาะใหม่มาก นะครับ ใช้คำว่าตามเลขไมล์ ข้างหลังเนี่ยถ้านั่งเต็มแม็กมันก็จะได้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกเก้าที่นั่ง โดยแถวสุดท้ายอาจจะเป็นสี่ก็เบียดเบียดหน่อย แต่ถ้าไม่ใช้ก็เอาขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนที่ดูให้ดูช่วงแรกเนาะ มันใส่กระเป๋า เอาเก็บจักรยานได้เป็นคันเอางี้ดีกว่า นั่งสบาย แอร์เย็น กว้าง ใหม่ ราคาไม่แรงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่า มันเหมาะกับใครบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดนะครับ detail ต่างๆ ภายนอกภายใน เมื่อเทียบกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่แพงเลยเนาะนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเนี่ยมันเหมาะกับใคร Ventury ปี สองพันสิบ นะครับ เลขไมล์ประมาณแสนหนึ่งสามได้เครื่องเบนซินแน่นอนบ้านไหนที่ชอบ เครื่องยนต์เงียบๆ เดินทางกันไปเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเจ้านี่ สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะหลังยกได้ เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ เพราะฉะนั้นนั่งในรถเนี่ย เจ็ดคนแล้วเก็บของด้านหลังเต็มเอียดก็ยังได้สบายๆ เดินทางแน่นอน แล้วก็ใช้ในเมืองได้ง่ายด้วย พอรถมันสั้นแล้วก็เตี้ย ค่อนข้างครอบคลุม บ้านไหนอยากได้รถใหญ่ก็เจ้าเนี่ยตอบโจทย์นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามานะครับ ตามลิงก์ไลน์ด้านล่าง ตาม คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือด่วนที่สุดครับ โทรมาน้องแจมน้องเบียร์รอรับสายอยู่นะครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคันเนี้ย ถ้าประวัติดีเครดิตดีนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับ รถคันที่บ้านถ้าไม่ได้ใช้อยากขายทางเราก็รับซื้อนะครับ ติดต่อได้นะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงฝากติดตาม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน No Name ของเราด้วยนะครับผม วันนี้ดุ๊กขอตัวละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ